ระฆังเป็นเครื่องดนตรีอย่างง่ายชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นท่อปลายเปิดหนึ่งด้านและลักษณะเหมือนกับกระดิ่งแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าซึ่งเมื่อระฆังถูกตีนั้นพลังงานจากการชนของค้อนกับระฆังจะทำให้อากาศเกิดการสั่นและจะทำให้เกิดเสียงดังกังวานขึ้นด้วยเหตุนี้เองระฆังจึงกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่ใช้ในเรื่องของลาภยศสรรเสริญและชื่อเสียงต่างๆนั่นเองครับซึ่งวันนี้ช่องของเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับพุทธคุณของระฆังมงคลจิ๋วครับ ระฆังมงคลจิ๋วนั้นมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ห้อยบูชาจะทำให้ตนนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแก่คนหมู่มากทำให้มีคนสนใจมีโอกาสในการทำงานต่างๆการค้าขายทำให้เป็นใหญ่เป็นโตและมีชื่อเสียงในวงการนั้นๆหากนำไปห้อยบูชาที่ร้านหรือห้อยไว้ในสถานที่ทำงานก็จะช่วยให้กิจการร้านค้าของตนเองนั้นเป็นที่รู้จักในคนหมู่มากทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังและทำให้ธุรกิจการค้าขายรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับอีกทั้งระฆังนั้นยังเปรียบเสมือนเครื่องสารจิตวิญญาณของชาวพุทธซึ่งไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ล้วนมีระฆังเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระการหุงหาอาหารจนระฆังนั้นกลายเป็นนาฬิกาแห่งชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเชื่อกันว่าแม้แต่ผีสางเทวดาก็จำเป็นที่จะต้องให้ความเคารพเสียงระฆังซึ่งระฆังนี้เป็นที่นิยมกันมาช้านานไม่ใช่แค่แถบเอเชียเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงประเทศในแถบตะวันตกอีกด้วยซึ่งถ้าหากว่าบูชาระฆังแล้วเรียกได้ว่าดีแน่นอนครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อระฆังจิ๋วมาไว้บูชาแล้วแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิปหรือสั่งซื้อออนไลน์ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับอีกทั้งท่านนั้นยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของร้านได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ และวันนี้หมดเวลาแล้วผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ